สวัสดีค่ะทุกคนเรื่องความหอมๆนะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องมีในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เพราะว่าปูก็เป็นคนที่ติดในกลิ่นมากๆเลย กลิ่นของความหอมเนี่ยนะคะ จะช่วยบำบัดให้เรารู้สึกเนี่ยมีความที่ผ่อนคลายนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันสบายกายสบายใจอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาได้ที่กลิ่นหอมๆเนี่ยนะคะแล้วปูก็เป็นคนผิวแห้งด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังการอาบน้ำเสร็จเนี่ยปูก็ต้องเช็ดตัวหมาดๆเสร็จปุ๊บปูก็ต้องลงติที่เป็นไอตัว body cream หรือว่าเป็นตัวบำรุงผิวไปเลยทีเดียวค่ะ แล้วพอปูได้ใช้ตัวที่เป็นของ Sol de Janeiro เนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่านอกจากที่เขาจะให้ความหอมละมุนแล้วนะคะ เขายังทำให้ผิวของเราเนี่ยได้รับความชุ่มชื้นไปอีกด้วยค่ะ ปูก็จะมามัดรวมนะคะทั้ง 5 ตัวนะคะ ที่เป็นของ Sol de Janeiro ที่จะเป็นตัว body cream ทั้ง 2 ตัวที่มีความหอมที่ละมุนนะคะ ละมุนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นอีก 3 ตัวที่เป็น Perfume Mist ที่เป็นกลิ่นที่หอมละมุนเรียกได้ว่ามาป้ายยาสำหรับคนที่ชื่นชอบความหอมกันเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าใช้ทั้ง body cream เอยนะคะ แล้วก็ตบท้ายด้วย Perfume Mist ของ Sol de Janeiro เนี่ยนะคะ ถ้าไม่หอมให้มันรู้กันไปเลยค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะคะ ปูก็จะทา body cream 2 ตัวนี้ค่ะของ Sol de Janeiro เรียกได้ว่า 2 ตัวนี้นะคะเป็น best seller ของแบรนด์แล้วก็เป็นตัวดังมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็น Brazilian Bum Bum Cream นะคะแล้วก็มีความหอมละมุนมากๆ คือใครที่เขาใช้กันเนี่ยนะคะกูรูต่างๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าปลื้มปริ่มกันมาก คือมีความหอมที่ดีงามมากๆ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีงามด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยก็มีความหอมติดผิวดีมากๆ เรียกได้ว่าคือแบบว่าโดนตกกันไปเลยค่ะสำหรับ Brazilian Bum Bum Cream นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัว love มากๆของปูเลยค่ะ เพราะปูรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมาก เพราะว่าหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ เพราะว่าอาบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดตัวหมาดๆปูก็จะลงเจ้าตัวนี้ไปเลย อันนี้ก็จะเป็น Delicia Dent Body Butter ค่ะ เรียกได้ว่าคือถ้าใครผิวแห้งเนี่ยเราใช้ Body Butter เนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยได้รับความชุ่มชื้น แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความหอมอร่อยละมุนมากๆเลย คือแบบว่าเหมือนแบบว่าทาแบบพวกคาราเมล พวกแบบว่าอะไรที่เป็นความหอมแบบว่าขนมหวานอะไรเงี้ยเลยค่ะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ แล้วก็เนี่ยค่ะปูก็ใช้ไปจะหมดแล้วปูรู้สึกว่า ปูใช้บ่อยมาก แล้วก็คือแบบว่าใช้แบบเป็น routine ทุกวันเลยค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความหอมที่ติดผิวดีมากๆแล้วก็เป็นตัว love มากๆ เพราะว่าปูรู้สึกว่ากระปุกเล็กเนี่ยมันอาจจะไม่พอปูก็ต้องเพิ่มปริมาณเป็นกระปุกใหญ่สุด แล้วก็เป็นตัว best seller ของแบรนด์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับ 2 ตัวนี้นะคะจาก Sol de Janeiro ที่เป็นตัวบำรุงผิวกายค่ะ เป็น body cream นั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้ลง body cream ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูก็จะลงต่อด้วย Perfume Mist ของ Sol de Janeiro เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดที่ปูจะนำมาเล่าในเรื่องของโน้ตนะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นของปี 2024 นี้เลยค่ะ เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดกันเลยทีเดียว แล้วก็ทั้งที่เป็น 2 กลิ่นนี้นะคะ คือปูก็จะใช้ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วก็คือจะใช้สลับกันไป แต่ว่าคือปูต้องใช้ทุกวัน แล้วจะดูสังเกตได้นะคะ ขวดนี้ อันนี้นะคะเป็นไอ้นี่เป็นเบอร์เดียวกันค่ะ เป็น Perfume Mist เบอร์เดียวกัน ปูซื้อมาสต็อกไว้นะคะ เพราะว่าเนี่ยปูยังไม่ได้เปิดเลย จะมีโค้ดอยู่นะคะ ปูก็ยังไม่ได้เปิดเลย เพราะว่าปูรอให้เจ้าขวดนี้หมดไปก่อน แล้วก็เป็นอะไรที่ ให้จินตนาการไปนะคะ เพราะว่าตอนที่ปูรีวิวเนี่ยปูก็เล่าไปถึงว่าเหมือนข้าวโพดคั่วอบเนยราดซอสคาราเมล กลิ่นคือเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือเมื่อฉีดลงบนที่ผิวนะคะ ในหลังจากที่อาบน้ำเสร็จทาครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉีดไปกลิ่นก็ยังทิ้งความหอมไว้แบบว่าฟุ้งกระจายในห้องน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ คือแบบว่านอกจากกลิ่นติดผิวแล้วเนี่ยยังมีความหอมที่ฟุ้งกระจายไปทั่วอาณาบริเวณที่เราฉีดนั่นเองค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Brazilian Crush Cheirosa Number ที่ 71 ค่ะ เป็นกลิ่นที่มีความหอมของคาราเมลวานิลานะคะ ถ้าให้นึกถึงเนี่ยก็ต้องนึกถึงข้าวโพดคั่วคลุกเนยนะคะ อบเนยแล้วก็ราดซอสคาราเมลนั่นเองค่ะ เป็นความหอมที่ดีงามมากๆเลยสำหรับ Perfume Mist นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นโปรดของปูเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาต่อในเรื่องของที่เป็นเจ้าตัวจิ๋วนี้ค่ะ คืออันนี้เป็นสำหรับเป็นขวดพกพาเป็น Travel Size เพราะว่าขวดเล็กเนี่ยเขาจะไม่มีแยกขายก็คือจะต้องซื้อมาเป็นเซตเซตเซตนู่นเซตนี่คู่กันไปถึงจะได้เจ้าตัวพกพานี้มา อันนี้ก็เป็น Brazilian Cheirosa Number ที่ 62 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาเล่าในโน้ตให้ฟังว่าโน้ตมีอะไรบ้าง แล้วก็จะไปต่อในเรื่องของ Number ที่ 59 นะคะ ว่ามีโน้ตอะไรบ้างค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นหอมที่ละมุนด้วยเช่นกันค่ะ Brazilian Crush Cheirosa Number ที่ 62 เนี่ยก็เป็นกลิ่นหอมที่มีความหอมแบบขนมหวานหอมอร่อยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าโน้ตนำเนี่ยเขาก็จะเป็นถั่วพิสตาชิโอแล้วก็อัลมอนด์แล้วก็จะมีการที่ในตัว base note เนี่ยก็จะมีวานิลาแล้วก็ซอสคาราเมลแล้วก็sandalwood เรียกได้ว่าเป็นความหอมอร่อยของกลิ่นของความหอมหวานที่เป็นแบบว่าขนมเป็นแบบถั่วพิสตาชิโออัลมอนด์อะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่ามีความละมุนแล้วก็ หอมติดผิวดีมากๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกลิ่นโปรดด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าตัวที่โปรดสุดเนี่ยก็จะเป็น number ที่ 71 นี้ค่ะ มาปิดท้ายด้วยความหอมที่เป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของ Sol de Janeiro ที่เป็น number ที่ 59 Brazilian Crush Cheirosa Number ที่ 59 นะคะ เพราะว่าในโน้ตของเขาเนี่ยก็จะมีความหอมละมุนของความเป็นดอกไม้เบาๆด้วยค่ะ เพราะว่าในโทนภาพรวมของเขาเนี่ยก็จะเป็น Oriental Vanilla แล้วก็ใน top note เนี่ยก็จะเป็นออคิดแล้วก็วานิลาหรือว่าเป็นกล้วยไม้ แล้วก็กลิ่นของความเป็นวานิลา แล้วก็ middle note เนี่ยก็จะเป็น sugar หรือว่าน้ำตาล แล้วก็ดอกไม้ที่มีชื่อว่า violet ที่เป็นดอกไม้สีม่วงนั่นเองค่ะ แล้วก็base note เนี่ยก็จะเป็น sandalwood ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของปี 2024 นั่นเองค่ะ แล้วก็มีความหอมของดอกไม้เบาๆ เรียกได้ว่า คือเขาก็จะมีความหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีความหอมที่ปนของความเป็นดอกไม้ค่ะ เพราะว่าปูสัมผัสได้ คือพอฉีดในครั้งแรกสัมผัสได้ของความเป็นดอกไม้ที่เป็นแบบดอกสีม่วงนะคะ ดอกไวโอเลตอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็มีความหอมของเป็นแบบว่าความหวานของวานิลาเบาๆค่ะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยความที่เป็นดอกไม้จะมีความชัดเจนที่มากกว่านั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นความหอมรวมตัวกันแบบที่มีความละมุนแล้วก็ลงตัวมากๆเลย เรียกได้ว่าคือหอมมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทั้ง 3 ตัวที่เป็น Perfume Mist นะคะของ Sol de Janeiro เนี่ยก็เป็นอะไรที่หอมละมุนมากๆ คือแบบว่า ใช้ตัวที่เป็น Body Cream ไปแล้วเนี่ยนะคะ ก็ พอมาตบท้ายด้วย Perfume Mist เนี่ยก็เป็นอะไรที่หอมฉ่ำกันไปอีกค่ะ เรียกได้ว่าหอมฉ่ำกันไปฟรุ้งฟริ้งกันทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่ดีกับผิวมากๆเลยสำหรับตัวที่เป็น Body Cream นะคะ ที่เป็น 2 ตัวนี้แล้วก็พอตบท้ายด้วยที่เป็น Perfume Mist นะคะ ที่เป็นตัวที่ปูนำมาเล่าเนี่ยก็มีความหอมกันเข้าไปอีกเรียกได้ว่าดีต่อผิว แล้วก็มีความหอมที่ดีงามติดผิวดีมากๆเลยค่ะ คือใครเป็นสาวกที่ในเรื่องของชอบในความหอมนะคะ แล้วก็คือแบบไม่อยากจะลงทุนในเรื่องของน้ำหอมไปแพงๆ ไอของที่เป็นแบรนด์ของ Sol de Janeiro ที่เป็น Perfume Mist เนี่ย คือเขาก็จะอยู่ราคาประมาณ 26 ยูโรค่ะ อันนี้ก็เป็นปริมาณ 90 ml นะคะ ก็อยู่ในราคา 26 ยูโรอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเราก็มาใช้เป็นแบบใช้แทนน้ำหอม ก็คือฉีดที่ผิวกายเนี่ย เราก็จะมีความหอมที่ติดผิวไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็นี่แหละปูก็เลยนำมาเมาท์มอยแล้วก็พร้อมกับป้ายยาไปด้วยนะคะ เดี๋ยวปูจะมาสเปรย์เจ้าตัวโปรดตัวนี้ให้ดูค่ะ number ที่ 71 ที่มีความหอมเป็นแบบข้าวโพดคั่วคลุกเนยราดซอสคาราเมล เพราะว่าปูชอบกลิ่นนี้มากเป็นกลิ่น love ของปูเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ love เนี่ยปูก็จะไม่ซื้อมาสต็อกไว้นะคะ เป็นกลิ่นที่ love แล้วก็กลิ่นโปรดมากๆเลย ปูก็จะมาสเปรย์ แล้วปูก็จะแบบกลิ่นมันก็จะแบบว่าฟุ้งหอมอร่อยเป็นแบบว่าเหมือนเราแบบเข้าไปในร้านที่เป็นแบบว่าที่เป็นเขาขายข้าวโพดคั่วที่เป็นแบบกำลังทำร้อนๆแล้วก็คลุกกับเนยแล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลที่แบบกำลังทำเสร็จใหม่ๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะ คือมีความหอมฉ่ำมากเลย แล้วก็ดีต่อผิวมากๆเลยค่ะสำหรับตัวที่ปูได้นำมาทาผิวนะคะ จะเป็น 2 ตัวนี้แล้วก็เป็น best seller ของแบรนด์ทุกตัวเนี่ยที่ปูได้เล่ามาก็คือเป็น best seller ของแบรนด์หมดเลยค่ะ แล้วก็มีความหอมฉ่ำกันไปเลยทีเดียวค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ